ข้าพเจ้าในนามของข้าราชการครู นักเรียน โรงเรียนบ้านทรายทอง และประชาชนชาวไทยทั้งปวง ขอน้อมรำลึกถึงดวงวิญญาณของวีรชนผู้กล้า ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ความกล้าหาญความเสียสละและความจงรักภักดีของท่าน เป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินไทย
ขอฝันใฝ่ ในฝัน
ข้าพเจ้าขอเชิดชูเกียรติแห่งท่านทั้งหลาย
อันเหลือชื่อ
และขอให้ดวงวิญญาณของวีรชนจงสถิตอยู่ในสวงสวรรค์เป็นนิรันดร์
ขอสู้ศึก
ด้วยความเคารพและสำนึกในพระคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ทุก เมื่อ
ขอสดุดีแด่วีรชนผู้กล้าจะดำรงอยู่ในหัวใจของชาวไทยตราบนานเท่านาน
ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวน ภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายประดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย